สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับหลักการปกครองของแต่ละประเทศ โดยเฉพาะหลักการปกครองที่เรียกว่าประชาธิปไตยและการปกครองที่เรียกว่าราชาธิปไตย ตกลงมันเป็นยังไงกันแน่ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ช่วง 2-3 วันมานี้เนี่ยผมเห็นด้อมส้มจัดชุมนุม มีการขึ้นป้ายว่ากูต้องการประชาธิปไตยไม่ใช่ราชาธิปไตย ผมต้องถามด้อมส้มตรงไปตรงมาว่าเข้าใจดีหรือเปล่าคำว่าราชาธิปไตยคืออะไร ราชาธิปไตยที่มีชื่อเต็มๆว่าราชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญหรือ Constitutional Monarchy จัดเป็นระบอบประชาธิปไตยรูปแบบหนึ่ง ของประเทศที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ว่าจะเป็นในยุโรปหรือแถวสแกนดิเนเวีย เขามีการจัดบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์ ของฝ่ายการเมืองของประชาชนให้อยู่ร่วมกันได้โดยทำงานร่วมกันเพื่อประโยชน์สุขหรือความผาสุกของประชาชน ไม่ใช่บอกว่า พระมหากษัตริย์ต้องอยู่เหนือการเมืองแบบคณะราษฎรที่เป็นจอมเผด็จการปล้นพระราชอำนาจให้ประชาชนเข้าใจผิดมาถึงปัจจุบัน ของประเทศที่เป็นราชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญพระมหากษัตริย์ก็อยู่กับประชาชนอยู่กับการเมืองและเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน นี่คือสิ่งที่ด้อมส้มจะต้องเข้าใจ เพราะด้อมส้มเข้าใจอย่างเดียวว่า ความเป็นประชาธิปไตยต้องเป็นแบบอเมริกาไม่ใช่ อเมริกาเนี่ยมีดัชนีความเป็นประชาธิปไตยอันดับ30ของโลกอยู่ในกลุ่มเดียวกับประเทศไทยด้อมส้มเข้าใจไหม แต่ประเทศราชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญเช่น นอร์เวย์ มีดัชนีความเป็นประชาธิปไตยอันดับ1ของโลก ประเทศสวีเดนมีดัชนีความเป็นประชาธิปไตยอันดับ4ของโลก เดนมาร์กอันดับ6ประเทศเนเธอร์แลนด์อันดับ9ของโลก ดังนั้นคำว่าราชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญจึงเป็นระบอบประชาธิปไตยหลักของโลกในรูปแบบหนึ่งที่จัดสรรบทบาททั้งสถาบันพระมหากษัตริย์ ทั้งฝ่ายการเมืองและ ประชาชนให้อยู่ร่วมกันเพื่อประโยชน์ของประชาชน แต่ที่สำคัญที่สุดต้องย้ำนะพระองค์ท่านวางตัวเป็นกลางทางการเมือง แต่พระองค์ท่านก็มีบทบาทตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ ตามว่าทำรากเหง้าปัญหาของแต่ละประเทศที่แตกต่างกันไป แต่อำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินเป็นเรื่องของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน นี่คือสิ่งที่ด้อมส้มต้องเข้าใจ นั้นอยากจะฝากด้อมส้มนะครับว่าต่อไปนี้ต้องเรียนรู้ และต้องศึกษาข้อเท็จจริง ให้ลูกหลานประชาชนเข้าใจ ไม่ใช่พูดกันไปเรื่อยๆและโกหกกันไปเรื่อยๆให้ลูกหลานประชาชนเข้าใจผิดว่าประชาธิปไตยจะต้องเป็นแบบสาธารณรัฐหรืออเมริกาเท่านั้น ประชาธิปไตยเป็นแบบราชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญมีเยอะแยะหลายประเทศ และเป็นประชาธิปไตยที่ดีที่สุดในโลกเสียด้วยเข้าใจไหมครับ
สึกแต่จะปกป้องสถาบัน แบบชนิดที่รักแบบหัวปักหัวปั๊ม
ที่หลวงพ่อพูดเมื่อกี้ กิจของสงฆ์เหรอครับ
โอเคนะไป ปล่อยเขาเถอะปล่อยเขาเถอะอย่าไปทำร้ายอะไรเขาเลยไป ปล่อยเขาเขาไม่เข้าใจก็ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาเถอะ
ใหม่อย่างมีวุฒิภาวะ แก้ปัญหาที่ต้นตอด้วยการยุติการนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นประเด็นการเมืองรักษาไว้ซึ่งความสัมพันธ์อันดีระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชนท่ามกลางยุคสมัยที่เปลี่ยนไป จัดวางพระราชฐานะจัดวางพระราชอำนาจให้เหมาะสมสอดคล้องกับสังคมประชาถึงเวลาแล้วครับที่พวกเราต้องเผชิญหน้ากับปัญหาใหม่อย่างมีวุฒิภาวะ แก้ปัญหาที่ต้นตอด้วยการยุติการนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นประเด็นการเมืองแล้วหากุศโลบายครับเพื่อที่จะพัฒนารักษาไว้ซึ่งความสัมพันธ์อันดีระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชนท่ามกลางยุคสมัยที่เปลี่ยนไป จัดวางพระราชฐานะให้เหมาะสม
ในเชิงปรากฏการณ์ก็สื่อต่างๆก็มีการนำเสนอหมอวรงค์ก็มีการพูดถึงหลักการปกครองในระบอบราชาธิปไตยนะฮะซึ่งการปกครองนี้เป็นการปกครองของแต่ละประเทศนู่นนี่นั่นก็ว่าไป นะครับบางคนก็บอกว่าประเทศไทยไม่ได้ปกครองในระบอบ ราชาธิปไตยปกครองในระบอบประชาธิปไตย นะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่ด้อมส้ม ไปชูป้ายครับบอกว่าเราจะปกครองในระบอบประชาธิปไตยเราจะไม่ต้องการระบอบการปกครองราชาธิปไตย ความจริงมันเป็นยังไงกันแน่นี่ทุกคนควรจะรู้นะ ผมเป็นคนนำเสนอเรื่องหลักการปกครองของไทย นะอธิบายให้หุ้นส่วนทราบก่อน การปกครองเนี่ยทั่วโลกมีทั้งหมดแค่4การปกครอง 1. สมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือระบอบราชา มีพระราชาเป็นประมุข 2. ระบอบประชาธิปไตย นะครับ ที่มี ประธานาธิบดีเป็นประมุข 3. ระบอบคอมมิวนิสต์ที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุข นะครับโดยใช้วิธีการเลือกตั้งกันเอง นะครับเป็นการเลือกตั้งทางอ้อมนะเป็นการเลือกตั้งกันเองไม่ได้เลือกตั้งทางอ้อมละนะครับ 4. การเลือกตั้งในรูปแบบที่เรียกว่าราชาธิปไตยหรือ ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข เราต้องเข้าใจกันว่าประเทศไทยมี4หลักการปกครองแค่นั้นนะ แต่หลักการปกครองแตกต่างกันยังไง หลักการปกครองในระบอบ สมบูรณาญาสิทธิราชย์ หรือระบอบราชาคือมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นะครับและก็มีรัฐมนตรีหรืออภิรัฐมนตรี ซึ่งไทยเคยใช้ในการปกครองมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1ยาวมาจนถึงรัชกาลที่7ต่อมาคณะราษฎรที่มีพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาเปลี่ยนการปกครองของไทยเป็นระบอบราชาธิปไตยหรือตามศัพท์ ที่ถูกต้องเรียกว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นะครับส่วน ระบอบประชาธิปไตยนะครับระบอบประชาธิปไตยมาจากประชาชนและอธิปไตยนะสองคำ นะฮะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเสรีภาพแต่เป็นหลักการบริหารรวมศูนย์รวมศูนย์คือตุลาการบริหารนิติบัญญัติขึ้นตรงกับประธานาธิบดี นะครับ ส่วนหลักการปกครองของไทย ที่บางคนไม่เข้าใจแล้วเพิ่งไป search ใน Google หรือไปค้นหานะบังเอิญผมทำดุษฎีนิพนธ์เรื่องนี้ นะจบปริญญาเอกเรื่องนี้ นะขอเรียนหุ้นส่วนให้ทราบว่าหลักการปกครองของไทยเนี่ย ตั้งแต่ปี 2550 เป็นต้นมา จริงๆแล้วควรจะชื่อว่า ระบอบสังคมธรรมาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขจริงๆแล้วก็คือระบอบราชาธิปไตยนั่นเอง นะครับโดย ถ้าสังเกตให้ดีรัฐธรรมนูญปี 2550 60 เนี่ย 50 และ 60 เนี่ย มีการแบ่งอำนาจการบริหารเป็นตุลาการ บริหารนิติบัญญัติ และ องค์กรอิสระ เห็นไหมฮะหลักการปกครองมันเปลี่ยนไปนะจากเดิมมีแค่3ตอนนี้มี4นะครับเมื่อก่อนตุลาการ ขึ้นตรงกับกระทรวงยุติธรรมปัจจุบันตุลาการกลับกลายเป็นองค์กรอิสระฮะ ยังคงมีกระทรวงยุติธรรม แต่ มาขึ้นตรงกับ องค์กรอิสระ ไม่ได้ขึ้นตรงกับนักการเมืองไม่ได้ขึ้นตรงกับพรรคการเมืองแต่อย่างใด นะครับการปกครองของไทย ที่มีการพูดกันเนี่ยว่าต้องเป็นประชาธิปไตย เป็นฝ่ายประชาธิปไตย เป็นเสรีประชาธิปไตย เสรีประชาธิปไตยและระบอบประชาธิปไตย เป็นหลักการอำนาจรวมศูนย์ คือมีประธานาธิบดีเป็นประมุข พวกนักการเมือง มักจะใช้คำพูดวาจาภาษา ผิดๆใช้ทฤษฎี liar หรือการโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง ทำให้คนไทยเข้าใจว่าประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยและเอาไปเขียนในตำรับตำราว่าประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตย ซึ่งถ้าเป็นระบอบประชาธิปไตย ประมุขของรัฐจะต้องเป็น ประธานาธิบดี ตั้งแต่ปี 2500 เป็นต้นมา พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยได้วางกลยุทธ์ทางการเมือง นะครับที่ใช้วาทกรรมที่สำคัญคือทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมเป็นประชาธิปไตย นะฮะ ทั้งที่คอมมิวนิสต์ ในพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยซึ่งตั้งเป็นพรรคที่สองหลังจากเกิดตั้งพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามในฝั่งของเอเชียโดยจีน โดยมีทางปักกิ่งเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ผ่านสถานีวิทยุปักกิ่ง เพื่อที่จะป้องกัน ไม่ให้ทางอเมริกันในการทำสงครามลุกรานเข้าไปยังฝั่งจีนโดยใช้หลักแบ่งแยกแล้วปกครอง วาทกรรมเหล่านี้ถูกหยิบยกมาใช้ตั้งแต่อดีตตราบจนถึงปัจจุบัน โดยคนเหล่านี้ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ในปี 2523 66/23 พลเอกเปรมติณสูลานนท์ จึงได้ออกนโยบาย พัฒนาชาติไทยผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยขึ้นมา เรื่องเหล่านี้ก็เริ่มเบาลงเบาลงเบาลง แต่ต่อมาจากเหตุการณ์ 6 ตุลาพวกนี้ก็อ้างตัวเองว่าจะเป็นประชาธิปไตยแต่สุดท้ายเข้าร่วมกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ นะครับแต่ 14 ตุลา ม็อบ 14 ตุลา กลายเป็นผู้ก่อการร้ายจริงแต่ไปเป็นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์บางคนอาจจะสับสนเพราะการเมืองมันหลายชั้น และ พวก นักเคลื่อนไหว แกนนำจะใช้วาทกรรมเชิงการต่อต้านทำให้เกิดความสับสนหลักง่ายๆเลยประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข หรือตามหลักรัฐศาสตร์ไป search ได้เลยฮะระบอบประชาธิปไตย นะฮะใน Google ในโทรศัพท์มือถือในคอมพิวเตอร์คุณไป search ที่ไหนก็เหมือนกัน นะฮะไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตย เพราะหลักง่ายๆเลย เรามีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ส่วนที่เหลือ เป็นความเข้าใจของนักเคลื่อนไหวสื่อมวลชนนักการเมืองเข้าใจว่าประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นะครับโดยเข้าใจว่าเป็นระบอบประชาธิปไตย จริงๆแล้วการเคลื่อนไหวของม็อบ การเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองที่ประกาศแบ่งฝ่าย บอกว่าตัวเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตย คือฝ่ายที่ต้องการล้มล้างการปกครองให้ประเทศไทยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขนั่นเอง ผมพูดอยู่เสมอนะตอนนี้ก็กลับมาพูดกัน นะเพราะมีข้อความของพวกด้อมส้มว่าต้องการล้มล้างไม่เอาระบอบประชาธิปไตยคือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนั่นหมายความว่าคนที่ขึ้นป้ายลักษณะดังกล่าว เข้าข่ายล้มล้างการปกครองนะครับซึ่งข้อหาเป็นกบฏตามมาตรา 113 ใครที่ประกาศตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยนั่นมีความผิดตามมาตรา 113 เพราะมีเจตนาในการล้มล้างการปกครองของประเทศไทยนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ